ทุกคนคะหลังจากที่กลับมาจากไร่ชาลุงเดชเนาะเรื่องเหลือเวลาอยู่นะคะ ก็เลยตัดสินใจมาดอยสุเทพกันนะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาจะ6โมงแล้วเนาะดอยสุเทพปิด2ทุ่มนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่าแต่ถ้าจะไปถึงทันและสามารถขึ้นไปทัน ขึ้นบันไดไปทันนะคะ ก็เดี๋ยวจะเก็บภาพดอยสุเทพตอนกลางคืนมาให้ดูกันนะคะทุกคน แต่ระหว่างทางนี่แบบหูอื้อมาก ไม่เคยมาดอยสุเทพมาก่อนนะคะ ขอออกตัวก่อนเลยก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเนาะได้มาแล้ว ก็จะพยายามไปให้ถึงนะคะ นี่นะคะคือเรามากันถึงค่ำแล้วเรากลัวไม่ทันเดี๋ยววัดจะปิดเราก็เลยต้องใช้บริการเคเบิลนะคะ ในการขึ้นไปบนวัดเนาะถ้าเดินไปกลัวว่าจะไม่ทัน ก็ค่าบริการนะคะ ถ้าฝรั่ง 50 บาท คนไทย 20 บาทเนาะ มีแอร์ในนี้ด้วยนะ นี่นะคะ โอเค กำลังขึ้นไปแล้วเนาะ เดี๋ยวไปรอดูข้างบนกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนมาถึงแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ คืออยากจะบอกว่าบรรยากาศภายในวัดพระธาตุดอยสุเทพตอนกลางคืนก็คือสวยมาก สวยไปอีกแบบนึงนะคะ อยากให้ทุกคนมากันนะคะ